อันนี้ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับผมที่คนเฒ่าคนแก่สมัยโบราณนิยมนำมาปลูกนะครับ แล้วก็สามารถหาได้ตามป่าทั่วไปนะครับ อันนี้เรียกว่าว่านจูงนางนะครับผม ว่านจูงนางนี้จะออกดอกให้เราเห็นช่วงนี้นะครับ ช่วง ปลายอากาศร้อนต้นอากาศฝนนะครับผมช่วงฝนตกใหม่ๆเขาก็จะออกมาจากหัวของเขาที่อยู่ใต้ดินนี้นะครับ แล้วก็โผล่ขึ้นมาเป็นต้นลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็ออกดอกมานะครับผมดอกของจูงนางนี้จะมีความสวยงามมากนะครับผม นี่ เป็นไม้มงคลที่ หลายคนนำไปปลูกไว้หลายคนรู้จักนะครับ แล้วก็อีกหลายคนยังไม่รู้จัก อย่างเช่นคนที่เป็นยุคเจเนอเรชันใหม่ๆนะครับผมเป็นเด็กยุคใหม่นี้ก็จะไม่มีความรู้เรื่องสมุนไพรหรือว่าเรื่องไม้โบราณหรือไม้เก่าๆเลยนะครับผม วันนี้ก็นำมาให้ชมแล้วนะครับสำหรับ ว่านจูงนางนะครับ